Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
Let's believe together that with the Word of God and by the Holy Spirit, we'll have a great week.
เราเชื่อด้วยกันนะครับว่าด้วยถ้อยคำแห่งความจริงของพระเจ้านะครับและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยให้เราสามารถมีอาทิตย์ที่ดีได้
We always have to remember that our lives are empowered by the truth. Our lives are empowered by the Holy Spirit.
เราต้องจำไว้เสมอนะคะว่าชีวิตของเราจะได้รับการเสริมพลังจากความจริงและก็พระวิญญาณบริสุทธิ์
So this week, expect to see the favor of God.
ดังนั้นภายในอาทิตย์นี้เนี่ยให้คุณคาดหวังได้เลยนะครับว่าคุณจะได้เห็นความดีของพระเจ้า
Expect to see His blessings
คาดหวังว่าจะได้เห็นพระพรของพระองค์
and His power in your life.
และก็พลังของพระองค์ในชีวิตของคุณด้วยนะครับ
When we look at the creation of God,
เพราะเมื่อเรามองดูการทรงสร้างของพระเจ้า
man is in a class by itself.
มนุษย์เนี่ยก็จะมีระดับของมนุษย์เองเลยนะครับ
Because only man was created in the image of God.
เป็นเพราะว่ามนุษย์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาตามแบบอย่างของพระเจ้า
No creation is created in the image of God.
ไม่มีการทรงสร้างใดๆเลยนะครับที่ถูกสร้างขึ้นด้วยลักษณะของพระเจ้า
When God created man,
เพราะตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ นะครับ
or rather when God was about to create man,
หรือตอนที่พระเจ้ากำลังจะสร้างมนุษย์ขึ้นมา
God said, let us make man in our own image,
พระเจ้าบอกว่าให้เรามาสร้างมนุษย์ตามแบบอย่างของเรา
in our own likeness. That's amazing.
ตามลักษณะของเรานะครับตรงนี้เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆเลย
And we see in the very first book of the Bible,
แล้วเราก็ได้เห็นจากหนังสือเล่มแรกของพระคัมภีร์เลยนะครับ
the plan of God for man's life in the earth.
ว่าแผนการที่พระเจ้าวางไว้ให้กับชีวิตมนุษย์บนโลกนี้เป็นยังไง
One of the words that we see
แล้วก็อย่างหนึ่งที่เราได้เห็นนะครับ
is the word dominion.
ก็คือคำว่าการครอบครอง
The Bible says we're created in God's image,
พระคัมภีร์บอกว่าเราถูกสร้างขึ้นมาตามแบบอย่างของ พระเจ้า
and God blessed us,
และพระเจ้าเองก็อวยพรเรา
and God gave us dominion in the earth.
และพระเจ้าให้เรามีอำนาจในการครอบครองบนแผ่นดินโลก
So according to God's plan,
ถ้าเราดูจากแผนการของพระเจ้าแล้ว
we were not created to be dominated.
เราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะถูกสิ่งอื่นมาครอบครองเรา
We were created for dominion.
แต่เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะเป็นผู้ที่ครอบครองต่างหาก
God never wanted sin to dominate us,
พระเจ้าไม่ต้องการให้ความบาปมีอำนาจครอบครองอยู่เหนือเรา
or sickness,
หรือว่าความเจ็บป่วย
or lack,
หรือว่าความขัดสน
or depression,
หรือว่าความหดหู่ใจ
or broken heart,
หรือว่าหัวใจที่แตกสลาย
or fear.
หรือความกลัว
God never created us to be dominated by these things.
พระเจ้าไม่เคยสร้างเราขึ้นมาเพื่อจะให้ถูกสิ่งต่างๆเหล่านี้ครอบครองอยู่เหนือเรา
Instead, we were given the power to dominate.
แต่จริงๆแล้วพระเจ้าให้อำนาจในการปกครองสำหรับเราเหนือสิ่งเหล่านี้ต่างหาก
And that's God's blueprint for human life in the earth.
และนี่ก็คือภาพพิมพ์เขียวดั้งเดิมของพระเจ้าสำหรับชีวิตมนุษย์บนโลกนี้นะ ครับ
So then what went wrong?
เอาล่ะแล้วมันมีอะไรผิดปกติไปล่ะ
What happened?
มันมีอะไรเกิด ขึ้น
That now man is dominated by all kinds of things.
ที่ตอนนี้ดูเหมือนชีวิตมนุษย์เนี่ยถูกปกครองไปด้วยสิ่งต่างๆที่ไม่ดีเหล่านี้
By sin,
ไม่ว่าจะเป็นความบาปหรือว่าความยากจน
by poverty, by low self-esteem,
หรือว่าการรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีค่าไม่มีความหมาย
by fear,
ด้วยความรู้สึกกลัวหรือความเครียด
stress, and all kinds of negative things dominate people,
มันก็มีสิ่งไม่ดีมากมายนะครับที่กำลังครอบงำอยู่เหนือชีวิตผู้คน
which was never God's original plan for us.
ซึ่งไม่เคยเป็นแผนการดั้งเดิมของพระเจ้าสำหรับเราเลย
But thank God
แต่ขอบคุณ พระเจ้า
that through Jesus Christ at the cross,
ที่โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์บนกางเขนนั้น
we now have victory.
ตอนนี้เราจึงมีชัยชนะแล้ว
And we have been taken back to our original position,
แล้วเราก็ได้ถูกนำกลับมาให้อยู่ในตำแหน่งดั้งเดิมของเราแล้วนะครับ
which is a position of dominion.
ก็คือตำแหน่งในการเป็นผู้ครอบครอง
Let's read a scripture here.
อยากจะให้เรามาอ่านในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยกันนะครับ
In Romans 6:14,
ในโรมบทที่6ข้อที่14นะครับ
it says, in Romans 6:14 again,
ในโรมบทที่6ข้อ14นะครับ
for sin shall not have dominion over you, for you are not under law, but under grace.
เพราะว่าบาปจะครอบงำท่านทั้งหลายต่อไปก็หาไม่ได้เพราะว่าท่านทั้งหลายไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่อยู่ใต้พระคุณ
This is specifically talking to us, the believers in Jesus Christ.
คือจริงๆตรงนี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่พูดกับเรานะครับซึ่งเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ แล้ว
So we know this,
เราจึงรู้นะครับว่า
that when Adam got disconnected from God,
เมื่ออาดัมเองเนี่ยถูกตัดขาดจากชีวิตของพระเจ้า
he lost the ability to dominate.
เขาก็เลยสูญเสียความสามารถในการที่จะเป็นผู้ครอบครองไป
Instead of dominating, he came under the dominion.
แทนที่เขาจะเป็นผู้ครอบครองนะครับเขากลับตกเป็นผู้ที่อยู่ภายใต้การครอบครองนั้น
The dominion of the devil,
ซึ่งเป็นการครอบครองที่มาจากมาร
the dominion of the kingdom of darkness,
เป็นการครอบครองที่มาจากอาณาจักรแห่งความมืด
the dominion of sin,
หรือว่าเป็นการครอบครองจากอำนาจของความบาป
the dominion of sickness and disease,
การครอบครองจากอำนาจของความเจ็บป่วยแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บ
the dominion of curse.
อำนาจของการถูกสาปแช่ง
Man came under the dominion of all these negative things
คือมนุษย์เนี่ยตกไปอยู่ภายใต้อำนาจการครอบครองในสิ่งไม่ดีเหล่านี้ทั้งหมดเลย
when Adam fell and got disconnected from God.
เมื่ออาดัมล้มเหลวและชีวิตของเขาต้องถูกตัดขาดจากพระเจ้า
And so God had a rescue plan
พระเจ้าเองก็มีแผนการที่จะกู้คืน
to bring men back to that place of dominion and authority.
เพื่อที่จะนำมนุษย์กลับมาอยู่ในที่แห่งการเรียกว่ามีอำนาจในการปกครอง
But you see, men could never rescue themselves.
คือมนุษย์ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
But why did God give the law then?
แล้วถ้าอย่างนั้นพระเจ้าให้ธรรมบัญญัติกับเราทำไม
God gave the law to let men know
แต่พระเจ้าให้ธรรมบัญญัติกับเราเนี่ยเพื่ออยากจะให้มนุษย์รู้นะ ครับ
you cannot save yourself.
ว่ามนุษย์ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองให้รอด ได้
You cannot rescue yourself.
ไม่สามารถจะมาช่วยกู้ตัวเองได้
You cannot redeem yourself out of this curse.
แล้วก็ไม่สามารถจะมาไถ่ตัวเองให้หลุดจากคำสาปแช่งเหล่านี้ได้ เลย
You cannot redeem yourself out of the kingdom of darkness.
มนุษย์ไม่สามารถจะไถ่ตัวเองให้หลุดจากอำนาจการปกครองของอาณาจักรแห่งความมืด ได้
So we need to understand
เราจำเป็นต้องเข้าใจนะครับ
that the law was not given to help us redeem ourselves.
คือพระเจ้าไม่ได้ให้ธรรมบัญญัติเพื่อธรรมบัญญัติเนี่ยจะมาช่วยเราในการไถ่ตัวเราเอง
The law was given to let us know how helpless we are.
แต่ธรรมบัญญัติเนี่ยพระเจ้ามอบให้กับเราเพื่ออยากจะให้เรารู้ว่าเราจริงๆแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรอก
And so under the law,
ดังนั้นภายใต้ธรรมบัญญัตินะครับ
Israel realized that they cannot do it on their own.
อิสราเอลจึงได้รู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะประพฤติได้ด้วยตัวของเขา เอง
Because no matter how hard they tried, they kept failing.
ไม่ว่าเขาจะพยายามหนักมากแค่ไหนก็ตามเขาก็ล้มเหลวตลอดเวลา
And the more they failed,
และยิ่งเขาล้มเหลว
the more curse came upon them.
คำสาปแช่งก็ยิ่งเกิดหรือมีอำนาจในชีวิตของเขามากขึ้น
Sickness and disease,
ความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บ
all kinds of terrible things came upon them.
สิ่งเลวร้ายมากมายก็ตกลงมาอยู่เหนือชีวิตของเขา
Because under the law,
เพราะว่าภายใต้ธรรมบัญญัติ
they could never be blessed.
เขาไม่สามารถจะได้รับการอวยพร
And God gave the law to make us realize
และพระเจ้าก็ให้ธรรมบัญญัติกับเราเพื่อเราจะได้รู้ความจริงตรง นี้
we can never redeem ourselves.
ว่าเราไม่มีทางที่จะใช้ความประพฤติของเราในการไถ่ตัวเราเองได้เลย
So what did God do?
แล้วพระเจ้าทำยังไงล่ะครับ
Through the work of Jesus Christ at the cross,
โดยผ่านทางการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์บนกางเขนนั้น
He rescued us out of the system of the law,
พระองค์จึงได้ช่วยเราให้หลุดพ้นจากระบบของธรรมบัญญัติ
which is totally dependent on man's strength.
ซึ่งระบบของธรรมบัญญัติหมายความว่ามนุษย์จำเป็นต้องพึ่งกำลังตัว เอง
And He brought us under a new system called the system of grace.
และพระเจ้าจึงพาเรามาอยู่ในระบบใหม่นะครับซึ่งพระองค์เรียกว่าเป็นระบบของพระคุณ
In this system of grace,
และในระบบของพระคุณตรงนี้
it is the power of what Jesus has done at the cross that redeems us.
ก็เป็นเพราะพลังในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับเรานะครับจึงได้ไถ่เราออกมา
It is the power of the blood of Jesus
และก็เป็นพลังที่มาจากพระโลหิตของพระเยซู
that rescues us from the power of sin,
ที่ได้ช่วยกู้เราให้หลุดจากอำนาจของความบาป
the dominion of darkness.
หรือว่าอำนาจการปกครองของอาณาจักรแห่งความ มืด
And so we need to realize
เราจำเป็นต้องรู้นะครับ
that this grace is powerful.
ว่าพระคุณของพระเจ้าตรงนี้มีพลังจริงๆและในชีวิต
And in our Christian life,
Christian ของ เรา
we must learn how to live under grace, not under law.
เราจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตอยู่ใต้พระคุณนะครับไม่ใช่ใต้ธรรมบัญญัติ
Under law,
เพราะว่าใต้ธรรมบัญญัติ นั้น
you can never find freedom.
คุณไม่มีทางจะพบกับเสรีภาพที่แท้จริง
You can never walk in a blessing
คุณไม่มีทางดำเนินชีวิตในพระพรของพระเจ้าได้อย่างแท้จริง
because it's a system that depends on yourself.
เพราะนั่นคือระบบที่คุณจำเป็นต้องพึ่งกำลังตัวเอง
But under grace,
แต่ภายใต้พระคุณ
it is the power of what Christ has done for us
เป็นเพราะพลังในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับเรา
that brings freedom,
จึงทำให้เราได้เห็น เสรีภาพ
that brings the blessings,
จึงทำให้เราได้เห็นพระพรของพระเจ้า
that gives us new life,
และทำให้เราได้รับชีวิตใหม่
and that sets us free from the dominion of darkness.
และตรงนี้มันก็ปลดปล่อยเราให้หลุดพ้นจากอำนาจของความมืดด้วย
It's interesting that in this verse,
มันก็น่าสนใจนะครับจากในข้อนี้ เนี่ย
we find the same word God Used in the Garden of Eden.
คุณก็จะพบคำคำเดียวกันที่พระเจ้าได้ใช้ในสวนเอเดน
Dominion.
คือการครอบครอง
God gave man dominion in the Garden of Eden.
ในสวนเอเดนนั้นพระเจ้าได้ให้อำนาจการครอบครองกับมนุษย์นะครับ
But man lost the dominion.
แต่ว่ามนุษย์เองได้สูญเสียอำนาจการครอบครองตรงนั้นไป
But now through Jesus Christ,
แต่บัดนี้นะครับโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
this power to dominate or power of dominion has been given back to us, the believers.
คือพลังอำนาจในการครอบครองนี้พระเยซูได้นำกลับมามอบให้กับผู้เชื่อแล้วนะครับ
When we are under grace,
เมื่อเราอยู่ใต้พระคุณ
what does that mean?
หมายความว่ายังไง
It means we are under the finished work of Jesus.
หมายความว่าตอนนี้เราอยู่ภายใต้การงานที่เสร็จแล้วของพระเยซู
Our trust is not in ourselves.
แล้วการไว้ใจของเราก็ไม่ได้อยู่ที่ตัวเราเอง
Our trust is not in our ability to obey the law.
เราไม่ได้วางใจในความสามารถของตัวเองว่าเราปฏิบัติตามธรรมบัญญัติได้
Our trust is in all that Jesus has done for us.
แต่ว่าความไว้ใจของเราอยู่ในสิ่งที่พระเยซูคริสต์เป็นผู้ทำให้กับเรา
Our trust is in the blood of Jesus.
เราไว้ใจและวางใจในพระโลหิตของพระเยซู คริสต์
Our trust is in the redemptive work of Jesus.
เราเชื่อใจในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ในด้านการไถ่ตรงนั้น
That's what it means to be under grace.
ตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าการดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณ
Under grace,
ภายใต้ พระคุณ
we stop looking to ourselves.
เราก็เลิกมองดูตัวเรา เอง
We stop depending on ourselves.
เราเลิกที่จะพึ่งพาตัวเรา เอง
And we look to Jesus and His finished work.
แล้วตอนนี้เรามองที่พระเยซูและการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์ เสมอ
And we put our confidence in what He has done for us.
เราจึงได้กล้าที่จะวางใจในสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้ กับเรา
See, and when you're under grace,
ดังนั้นเมื่อคุณดำเนินชีวิตอยู่ใต้พระคุณ
it says sin shall not have dominion over you.
ในข้อนี้บอกว่าบาปจะไม่มีอำนาจที่จะครอบงำท่านทั้งหลายได้ต่อไป
Now notice the word sin there is singular.
ให้เราดูนะครับคำว่าบาปในข้อนี้เป็นเอกพจน์
So it's talking about the original sin,
ดังนั้นพูดถึงความบาปดั้งเดิมที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรก
which is the source of all kinds of evil and negative things.
ซึ่งมันเป็นแหล่งของสิ่งไม่ดีหรือสิ่งเลวร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นตามมา
The word sin here
คำว่าบาปในข้อนี้
is the original mother of all evil.
พูดถึงว่าเป็นความบาปต้นกำเนิดของสิ่งเลวร้ายทั้งหมด
For example,
ตัวอย่างนะครับ
sickness came
ความเจ็บป่วยได้เกิดขึ้น
because of this sin.
ก็เป็นเพราะความบาปอันนี้
Stress and depression and fear came because of this sin.
ความเครียดความกลัวนะครับสิ่งไม่ดีต่างๆเกิดขึ้นก็เป็นเพราะความบาปอันนี้
Lack and poverty in the earth came because of this sin.
ความขัดสนและความยากจนที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินโลกก็เป็นเพราะว่าความบาปอันนี้
And so, but when we are under grace,
แต่เมื่อเรามาอยู่ภายใต้พระคุณของ พระเจ้า
this original sin shall not have dominion over you.
ไอ้ความบาปหรือต้นกำเนิดของความบาปตรงนี้เนี่ยมันไม่มีอำนาจอะไรเหนือชีวิตของคุณอีกต่อ ไป
So what does it mean to us today?
แล้วสิ่งที่มันเป็นความหมายสำหรับเราในทุกวันนี้ก็ คือ
It means this, that anything that is part of this fallen system,
ก็หมายความว่าอะไรก็ตามที่อยู่ภายใต้ระบบของระบบที่เรียกว่าไม่มีทางจะดีได้อะ
anything that is part of this cursed system,
แล้วก็ทุกอย่างที่อยู่ภายใต้ระบบของการ ถูกสาปแช่ง
Anything that is part of the kingdom of darkness,
ทุกอย่างที่อยู่ภายใต้ระบบของอาณาจักรแห่งความมืด
anything that is not according to the will of God,
คืออะไรก็ตามนะครับที่ไม่ได้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า
shall not have dominion over us.
คือสิ่งเหล่านั้นมันจะไม่มีอำนาจในการครอบครองเหนือเราอีกต่อ ไป
Now think about this. This is an amazing truth.
ให้คุณลองคิดดูนะครับว่าตรงนี้เป็นความจริงที่น่ามหัศจรรย์ มาก
When you realize that you are under grace, under the finished work of Jesus,
เพราะเมื่อคุณรู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้าภายใต้การงานที่เสร็จแล้วของ พระเยซู
you realize that sin cannot have dominion over you.
คุณก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าความบาปไม่มีอำนาจอะไรเหนือชีวิตคุณอีก ต่อไป
And then you begin to live with a sense of authority.
และตอนนี้คุณจะสามารถเริ่มดำเนินชีวิตด้วยความรู้สึกว่าคุณนี่แหละเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจ
Right? When sickness comes,
เมื่อความเจ็บป่วยเกิด ขึ้น
you know that it cannot dominate you.
คือคุณรู้เลยว่าความเจ็บป่วยเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาครอบงำเหนือร่างกาย คุณ
When fear comes,
เมื่อความกลัวเกิดขึ้น
or poverty comes,
หรือความยากจนเกิดขึ้น
or depression comes,
หรือความหดหู่ใจเกิด ขึ้น
you know that they cannot dominate you.
คุณรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีอำนาจที่จะมาปกครองอยู่เหนือคุณ
That's what it says.
และนี่ก็คือสิ่งที่ข้อนี้ได้พูดเอา ไว้
Sin shall not have dominion over you
ว่าบาปจะครอบงำท่านทั้งหลายต่อไปก็หาไม่ได้
because you're under the finished work of Jesus.
เป็นเพราะว่าตอนนี้คุณมีชีวิตอยู่ภายใต้การงานที่เสร็จแล้วของพระ เยซูคริสต์
See, Jesus defeated all these things
เพราะพระเยซูเป็นผู้ที่ปราบสิ่งเหล่านี้ให้พ่ายแพ้ไปหมด แล้ว
and took the authority back from the devil.
และพระองค์เองก็ได้เอาสิทธิอำนาจนี้กลับคืนมาจากมาร ด้วย
And he put that authority in your life now.
แล้วตอนนี้พระองค์ได้ให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีสิทธิอำนาจที่จะครอบครองอยู่เหนือทุกอย่างได้
It's not because of our works,
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าการประพฤติของ เรา
but because of the works of Christ.
แต่เป็นเพราะการประพฤติของพระคริสต์ต่างหาก
And the more we realize this,
และยิ่งเรารู้ความจริงตรงนี้มากเท่า ไหร่
the more we live under grace,
เราก็ยิ่งดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณ
the more we walk in dominion.
เราก็จะเห็นว่าเรามีสิทธิ์ในการครอบครอง จริงๆ
And no matter what negative things life brings to us,
ไม่ว่าในชีวิตนี้จะเกิดเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นกับเรา ก็ตาม
we continue to walk in victory.
เราก็เห็นว่าเราก็ยังสามารถดำเนินชีวิตบนชัยชนะได้ต่อไป
Because anything that comes to destroy us
เพราะทุกอย่างที่เข้ามาเพื่อต้องการจะทำลายเรา
has no power because we're under grace.
จริงๆแล้วไม่มีอำนาจเหนือเราเลยนะคะเพราะตอนนี้ชีวิตของเราอยู่ภายใต้พระคุณ
Sin shall not have dominion over you.
เพราะบาปจะไม่สามารถครอบงำท่านทั้งหลายต่อไปได้
And so I want to challenge you.
ผมเลยอยากจะท้าทายคุณ
Learn how to live under grace.
ให้คุณเรียนรู้ฝึกนะครับที่จะดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณ
Learn how to put confidence in the finished work of Jesus.
ให้คุณฝึกที่จะไว้วางใจแล้วก็มั่นใจในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซู
And in that place,
และในที่ตรงนี้แหละ
you'll have dominion over negative things.
ที่คุณจะเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจในการครอบครองเหนือสิ่งที่ไม่ดีจริงๆ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณ พระองค์
that I've been redeemed from sin
ที่ลูกได้รับการไถ่จากความบาป แล้ว
and I've been given authority.
และพระองค์ได้มอบสิทธิอำนาจในการปกครองให้ ลูก
I thank you, Father,
และลูกขอบคุณพระ บิดา
that I can live in victory,
ที่ลูกสามารถมีชีวิตอยู่ในชัยชนะ ได้
that I can have authority over every negative thing
และลูกสามารถจะมีอำนาจปกครองอยู่เหนือสิ่งไม่ดีทั้งหมดได้
because of the finished work of
เพราะ เป็นเพราะการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซู คริสต์
I received this truth today,
วันนี้ลูกขอเปิดใจรับในความจริง นี้
and I thank you
และขอบคุณ พระองค์
for you have done what I could never do by myself.
ที่พระองค์ได้ทรงทำในสิ่งที่ลูกไม่สามารถทำได้ด้วยตัว เอง
And I give you all the glory
และลูกถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์
in Jesus' name.
ในพระนามของพระเยซูเอเมน
Amen. I hope that this word has challenged you today.
ผมก็หวังว่าวันนี้ถ้อยคำแห่งความจริงจะท้าทายคุณนะครับ
We'll see you again next time.
และเราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Thank you so much for following our teaching ministry on our YouTube channel.
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาติดตามฟังคำเทศนาและการสอนของเราผ่านทางช่อง YouTube นะครับ
It is such a joy and an honor for us to bring the truths of the gospel into your life.
เรารู้สึกดีใจและมีความสุขมากๆที่มีโอกาสนำความจริงของข่าวประเสริฐมาแบ่งปันกับคุณ
Please subscribe to our channel
อย่าลืมที่จะกด subscribe ด้วยนะครับ
and also click the bell icon
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
so that you can receive notification when new sermons are uploaded.
เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดคำเทศนาใหม่ๆนะครับ
We know for sure that through the Word of God,
และเราก็มั่นใจมากเลยว่าโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า
you'll walk in victory and God's purpose for your life.
จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะและจุดประสงค์ของพระเจ้าได้